จะสังหารกาซ้อนได้ ให้ลากแหลกแปลกใจเป็นผลที จึงยังคิด ว่าเรานี้เคยได้พร ว่าผู้ใด มาร่านร้อนให้อ่อนพลัง แต่กาซ้อนกลับแข่งขันตั้งต่อตาน แต่ยุทธนา มาช้านานมันทานได้ หรือจะมีเทพองค์ใดอยู่รักษา คิดแล้ว จึงมีวาจา ร้องถามไทย ว่า ฮะเฮยเวยไอ้จันไรทรพี ตัวมึงนี้กูก็เห็น เป็นเพียงควาย ที่กูฆ่ามึงไม่ตายสงสัยนัก ชรอยจะมีเทวาคอยอารักษ์ชัย หรือไม่ ให้แม่นเก่งจริงกล้ารับมาไวๆไอ้ทรพี
ทิชะเจ้าพาลีช่างถามไทยดูถูกกัน ให้กูนั้นเรื่องฤทธิไกรในตัวเอง ใช่ชักกาจเก่งพระเทวา มาช่วยเหลือ กูเรื่องอำนาจยิ่งกว่าชาติเชื้อ วงเทวา เจ้าควรสิโรราบกราบขมาเสียบัดนี้ สิ้นว่าจาโทรพีที่อกตัญญู
เล่าเทวันอันเคยอยู่รักษากาย ก็พากันหนีแนงนายไม่ปกป้อง
ฝ่ายพาลีเห็นได้ชองต้องหฤทัย ก็ท้าทอมโจมเขาชิงชัยด้วยทรพี พ่อใดที่ก็จับเขาเขายืนยัน ฟาดพระคันบันซอทรพีที่วีวาย ก็ พ่อหมดกำลังกายส่วนศพสลบลง